พบกับดุ๊กเช่นเคยครับ กับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกท่านเลย เจ้าซีรีส์ห้าเนี่ยโฉม จี สามสิบ เป็นรถในฝันกับรถที่หมายปองของพี่ๆเพื่อนหลายๆคนนะครับ วันนี้ดุ๊กมาพร้อมกับเจ้า จี สามสิบ ห้าสามศูนย์ อี M Sport อ่ามีรหัส E เป็นไฮบริดนะครับ หลายๆท่านก็ เอ้ย มันจะโอเคไหม มันจะรับประกันนานไหม สบายใจได้ครับ คันนี้นะครับ ห้าสามศูนย์ อี Msport ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์น้อยแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน รถมือเดียวที่สำคัญคือ BSI หก ปี หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล ก็ยาวๆไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็warranty แบตก็ให้ยาวไปกว่านั้น แปด ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ใช้ได้แบบสบายใจกับเจ้าคันนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับผมเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ไปดูความสมบูรณ์แล้วก็ออปชั่นเต็มๆกันเลยดีกว่าครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง โนเนม และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับ กดหน่อยนะครับ กดเลยครับพี่ พี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย
ซีดานสุดหรูคันนี้นะครับ ห้าสามศูนย์ อี ชอบที่สุดของ BMW ก็ฟังก์ชันนี้แหละครับ ดึงที่เปิดฝากระโปรงสองครั้งแล้วยกขึ้นได้เลย อ่ะโอเค สภาพน็อตสวยๆนะ ตัวถังสวยๆ นะครับ มีเก็บสีมาบ้างแหละ รถมันผ่านการใช้งานเนาะ แต่ก็คือไม่มีอุบัติเหตุนะฮะ เครื่องแห้งๆเนียนๆนะครับ ทุกอย่างดูแลโดยศูนย์อย่างว่าแหละ BSI หก ปีนะครับผมหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลมันดูแลครบๆ เจ้านี่ก็มาพร้อมกับเครื่องเบนซิน สองพัน เทอร์โบนะครับ พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าแรงม้าสูงสุด สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้า เกียร์ไฟฟ้า แปด สปีด ประหยัดน้ำมันสูงสุด สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้คือที่เขาเคลมมานะ ใช้จริง ยี่สิบ กว่า วิ่งไฟฟ้าสูงสุดที่เคลมมาก็ สามสิบ โล ใช้จริงก็ ยี่สิบ กว่า แต่ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรลิตรสำหรับรถไซส์นี้เครื่องยนต์เบนซิน โอ้โห ถือว่า perfect มากแล้วนะครับ เงียบแรงศูนย์ถึงร้อยอัตราเร่งดีมากๆครับ หก วินะฮะ คือแรงจริง แล้วก็เงียบ แล้วก็นุ่มสบาย คือขับได้ครบทุกรูปแบบเลย โอ้โห เรียบหรู สปอร์ตดุดัน ครบๆ เดี๋ยวไปดูรอบคันกันต่อเลยดีกว่าครับ สภาพสีเนี่ยเนียนกริบเลยตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ก็พอเป็น M Sport เนาะ ชุดแต่ง M Sport รอบคันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า ล้อสเกิร์ตข้าง กันชนท้ายและภายในนะครับ รวมไปถึงออปชั่นเต็มๆ อ่ะคันนี้นี่ไฟหน้าก็เป็น Full แอล อี ดี นะครับ พร้อม Auto High Beam แล้วก็เลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เนาะเป็นแนวนอนแบบนี้นะฮะ กระจังหน้า ก็มี ช่องแบบเขาเรียกว่า Air Vent นะ Air Ventilation ก็คือเป็นช่องเปิดปิดเพื่อรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสม แต่จริงๆแล้วประเทศไทยมันก็ร้อนมากๆนะ ยังไงมันก็ร้อนอยู่แล้วแหละนะฮะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ล้อ สิบเก้า นิ้ว มาพร้อมกับยางหน้า ไซส์ สองสี่ห้า ยางหลัง สองเจ็ดห้า ครับผม ยางที่ได้ไปเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าจะให้ปลอดภัยที่สุดเปลี่ยนเถอะ นะครับ ใช้คำว่าเปลี่ยนเถอะเพราะรถแรงบิดเยอะ แรงม้ามันเยอะด้วย คาลิเปอร์ สแตมป์ตรา M มาแบบนี้นะครับ ข้างๆก็จะมี badge M แล้วก็ช่อง Air Breather เป็น เหมือนกับแนว Hockey Line คล้ายๆ ซีรีส์เจ็ดนะก็ถอดแบบมาจากรุ่นใหญ่นะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกข้าง หลังคาซันรูฟนะครับ เจ้าตรงนี้เนี่ย พี่ๆอาจจะสังเกตเห็นมันเป็นรูนะ ก็สั่งมาแล้วนะครับ รออะไรนะฮะ ไม่รู้เจ้าของเดิมทำหลุดหายไปไหนนะครับผมเราก็จัดการให้มันเรียบร้อย ระบบ smart key ที่มือจับทั้งสี่บาน นี่ เรียบหรู แล้วก็ได้เป็นประตูดูดนะ นะครับ ก็ luxury สุดๆแล้วนะครับผม ท่อออกสองนะฮะด้านขวาของฝากระโปรงก็มีสัญลักษณ์ ห้าสามศูนย์ อี นะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันเตะเปิดเตะปิด นี่ ก็เป็นฟังก์ชันอำนวยความสะดวกที่ บี เอ็ม ในรุ่นใหม่ก็ติดมาแทบทุกคันนะครับ ครับผมช่องเก็บของด้านท้าย สภาพสวยๆนะ ครับแล้วก็นี่ ตะขอหิ้วของ เผื่อว่าจะได้ไม่ต้องวางแล้วโยกเยก และที่ชอบมากๆอันนึงก็คือ ตรงที่เก็บของแบบ two step นะครับ ตรงนี้เป็นช่องเก็บของ extra นะ แต่ถ้าเรา อยากเก็บของแบบอ่ะวางตรงๆเลยแล้วก็ ปรับได้เป็นอีก step หนึ่งนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะฮะ ถือว่าเป็น รถ ซีดานหรูที่สปอร์ตด้วย แล้วก็ใส่ของได้เยอะนะครับผม รถครอบครัวชัดๆเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อครับผม ว่าประตูดูดเนาะ test หน่อยนี่ด้านคนขับ แค่แปะไว้เฉยๆ นะฮะนี่ก็จะดูดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ สะดวกสบายครับผม แล้วถ้าสมมุติว่าเผลอปิดแรงมันก็ไม่ได้พังง่ายๆนะ เปิดมาก็จะเจอกับการตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับผม แล้วก็ แถบอลูมิเนียมลายเตตากอน หรือลายสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน นะครับ เรียกเป็นภาษาอังกฤษให้มันดูหรูไว้งั้นแหละ นะฮะลำโพง Harman Kardon นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เปิดฝาถังน้ำมันนะครับผมอ่ะเปิดปิดฝาท้ายแล้วก็ปรับกระจกต่างๆ รวมไปถึงม่านหลังไฟฟ้า ภายในสวยๆนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันครับ กุญแจจะเป็นทรงเรือใบแบบนี้นะครับ ปลดล็อกล็อกรถ เปิดปิดฝาท้ายแล้วก็เปิดไฟหน้าเนาะ ขออนุญาตสตาร์ทก่อนแล้วกันนะครับ ผมสตาร์ทอยู่ทางซ้าย นะฮะ โอเค เลขไมล์ห้าหมื่นเก้า ชัดโฟกัสนิดนึงห้าหมื่นเก้านะครับ ก็ BSI ถึงแสนสองเนาะ หรือ หก ปีนะครับผมแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ก็ สองพันยี่สิบหก สบายๆกันไปนะครับ warranty แบตก็อีกยาวๆเลยอ่ะ ก็จะเป็นรถไฮบริดที่ ใช้งานได้แบบค่อนข้างสบายใจ เข้ามาจะเจอพวงมาลัย M สามก้านนะครับผม ทรงสปอร์ตแบบนี้นะสัญลักษณ์ M ทางซ้ายเป็น Cruise Control และ Speed Limit ด้านขวาก็เป็นโหมดความบันเทิงต่างๆนะครับพวงมาลัยมี Paddle Shift มาให้นะฮะ ปัดน้ำฝนออโต้ ไฟหน้าออโต้ตรงนี้ นี่นี่ นี่ที่บิดๆนะครับ แล้วก็มี auto high beam ด้วยก็คือปุ่ม A ตัวนี้นะฮะตรงการไฟเลี้ยวนี่ กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอยู่แล้วนะครับ พร้อม ปุ่ม เอส โอ เอส ตรงนี้แล้วก็ Sunroof นะครับ เปิด Sunroof กันสักหน่อยก่อน นี่ ทุกอย่างสมบูรณ์ ตามภาษารถที่ค่อนข้างใหม่ นะครับ เปิดม่านไว้ก่อนแล้วกันเอาแสงนิดนึง หน้าจอนะครับผมก็ ทัชสกรีนนะฮะ ใช้งานง่ายสะดวกนะครับผม แล้วก็มี gesture control ด้วยก็คือไอ้ไอ้ที่เอานิ้ววนๆแล้ว เนี่ยเพิ่มเสียง หรือลดเสียงนะครับ ตรงนี้ก็ ถ้าเปิดวิทยุเปิดเพลง มันก็จะเพิ่มเสียงลดเสียงให้เนาะอันนี้ดูไม่ได้กดเป็นวิทยุกดเป็นเนวี่นะครับ แอร์แยกสองโซน นะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่ใส่แก้วน้ำ พร้อม wireless charger นะครับ ปุ่ม iDrive เกียร์ไฟฟ้าแปด สปีดนะปรับเป็น manual ได้ นะฮะหรือจะปรับที่ paddle shift ก็ได้ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมปุ่ม auto hold นะครับ ใช้งานง่ายสะดวก โหมดการขับขี่ สาม โหมด แต่เป็น สาม โหมดที่มัน setting อะไรเองได้อีกนะ อย่างเช่น นี่สปอร์ตตรงนี้นะ ก็จะมีเป็น individual ด้วยนะครับ Comfort เนาะ ก็จะเป็น Standard แล้วก็ Eco Pro ก็ setting ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นยิบย่อยมันก็จะเพิ่มขึ้น ความละเอียดในการ setting เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีโหมด e-drive นะฮะ ก็จะมีอีก สาม โหมดเช่นเดียวกันนะ ก็จะเป็น Auto e-drive ก็ Hybrid ปกติ Max e-drive คือใช้ไฟฟ้าล้วนไปจนหมด แล้วก็ Battery Control นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ ใช้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นออโต้ไว้ก่อนนะฮะ ช่องเก็บของนะครับนี่ เขาใหญ่พอสมควรนะฮะ ให้ดูสภาพเบาะใหม่ๆ เกะหน้านะครับ เอกสารทุกอย่างก็อยู่ครบนะครับผม มาพูดถึงการขับขี่ดีกว่าการขับขี่นุ่มเงียบแรงโอ้ครบครบประหยัดน้ำมันด้วยก็ใช้ได้ทั้งคนอยู่บ้านอยู่คอนโด ขับเองหรือมีคนขับได้ทั้งหมดนะครับเป็นรถที่ครอบคลุมในทุกๆอย่างขับเองว่าดีแล้วนั่งก็สบายเดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันครับ กว้างขวางตามสไตล์ จี สามสิบ นะฮะ มีช่องแอร์หลังให้นะครับ ช่องเก็บของก็ ใช้งานได้ปกติดีครับผม มี Type C ให้สองจุดปลั๊กจุดบุหรี่อีกหนึ่งจุดนะครับ ชาร์จแบตได้สบายๆดุกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหนักเก้าสิบ นั่งได้แบบโอ้โหสบายมากๆนะครับ ด้านข้างมีมีม่านแมนนวลให้ อันนี้ด้านหลังจะเห็นไฟ ambient light ชัดเจนนะครับลำโพงข้างหลังก็เป็น Harman Kardon นะ จุดยึดเบาะเด็กสองตัว นะครับ ม่านหลังไฟฟ้าแล้วก็นี่ ช่องใส่แก้วน้ำนะครับผม มาอย่างนี้เลย นะฮะ ฟินฟินกันไปนะครับถ้ามีคนขับให้นั่งนะ หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน หนึ่งเก้าหกเก้า warranty เหลือ BSI เหลือประหยัดน้ำมันแรงเงียบ ได้แต่ง M Sport เต็มคัน ครบครบคุ้มๆใช้งานสี่คนประหยัดเงินไปเกือบสองล้านอ่ะล้านกว่าบาทนะครับถ้าเทียบกับรถใหม่ใช้คำว่าคุ้มมากๆสำหรับคันนี้หาอยู่เนี่ยห้ามพลาดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันว่า เจ้า ห้าสามศูนย์ อี M Sport คันนี้เหมาะใครบ้างครับเรียบร้อยกันไปนะครับกับ Series ห้า จี สามสิบ ห้าสามศูนย์ อี สวยๆนะครับผมได้รถปี สองพันยี่สิบ รถมือเดียวเลขไมล์น้อยแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน BSI ยาวถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับผมหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลใช้ได้แบบสบายใจยาวๆคราวนี้มาดูกันครับว่า เจ้า ห้าสามศูนย์ อี คันนี้มันเหมาะกับใครบ้างแน่นอนอย่างที่ดุ๊กบอกไป ขับก็ดีมากๆขับก็สบายนั่งก็สบายครับ ใช้ได้ทั้งเป็นรถขับเอง เป็นรถผู้บริหารมีคนขับให้นั่งใช้ในครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลางสบายที่สุดคือสี่คนครบครบคุ้มๆแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆมาสวนทางเลยครับกับความแรงที่โอ้โหขับสนุกมากนะครับสนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับลิงก์ Line ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายนะครับผมคันเดิมเอามา turn ก็ได้ลองโทรมาคุยในส่วนของราคา turn กันคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง No Name และคาบานาน่าครับผมขอพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสองช่องครับ No Name กับคาบานาน่าวันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ